สังเกตจากตัวล้อเนี่ยที่มันเป็นตัวขอบ ยี่สิบ เนี่ยมันบ่งบอกได้อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัวท็อปตัวเนี่ยมันจะมีการใส่สเกิร์ตทั้งด้านหน้าและก็ตัวด้านหลังมาเพิ่มนี่เม็ดองเม็ดอาร์คนะตะเข็บด้านข้างทุกอย่างเดิมหมด จะเป็นการเปิดปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าในเกรด Ultimate เนี่ย Navigator เนี่ยคือมีแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ก็มี พี พี วี เจ็ด ที่นั่งในคลาสตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสองล้อมาแนะนำให้ได้รับชมกันผ่านในคลิปนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับ MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ เป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสองล้อ คือก็อย่างที่ได้มีการเรียนให้ทราบในก่อนหน้านี้ถ้าเกิดอย่าง MU-X ตัวหน้านี้เราก็จะได้เห็นกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพิเศษหรือว่าจะเป็นอ่า New Elegant นะครับ อะไรอย่างแบบนี้นะสำหรับอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดเรามองจากตัวมุมด้านนอกเนี่ยสังเกตจากตัวล้อเนี่ยที่มันเป็นตัวขอบ ยี่สิบ เนี่ยมันบ่งบอกได้อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัวท็อปแต่ถ้าเกิดอย่างเราอาจจะดูรู้สึกว่ายังไม่ชัวร์ยังไม่มั่นใจเดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนขององค์ประกอบอื่นๆของตัวรถด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว Ultimate เนี่ยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะให้มาเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์และก็มี Daytime Running Light มาให้ในโคมนะฮะส่วนของตัดหมอกคู่ล่าง อันนี้ก็จะมีการติดตั้งมาให้นะครับ เป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี แต่จะสังเกตได้อย่างหนึ่งคือตัวนี้มันจะมีการใส่สเกิร์ตทั้งด้านหน้าและก็ตัวด้านหลังมาเพิ่ม ก็จะเป็นของ MU-X ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีการติดตั้งออกมาจากศูนย์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดติดตั้งออกมาจากศูนย์เนี่ยมันจะเป็นพวก part แบบมี scuff plate แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นการแบบติดตั้งเองโดยเป็นแบบตัว part เทียบนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวมามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง คือถ้าเกิดเราดูกันในตามเว็บไซต์เนี่ยหรือสื่อออนไลน์เนี่ยอันนี้เข้าใจนะ แต่ถ้าเกิดอย่างบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจน เช่นในเรื่องของตัวรหัสเครื่อง ถ้าเกิดอย่างตัวใหม่เนี่ยคือมันจะเป็น สี่ เจ เจ สาม แต่ถ้าเกิดอย่างพวกแบบบางเว็บไซต์เนี่ยอันนี้อันไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะไม่ได้มีการอัปเดตอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ มันยังเป็นตัว สี่ เจ เจ หนึ่ง อยู่แต่เราจะเอามาเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยไส้คือเดิมๆเลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเหมือนรถออกใหม่มือหนึ่งป้ายแดงทั่วไป ตัวนี้ให้พละกำลังสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า มาพร้อมกับแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร บวกกับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับ รถสีดำเนี่ยคุณผู้ชม ดำเนี่ยคือถ้าเกิดยังเป็นตัว ซอกด้านในเนี่ยหรือในส่วนของใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวสีด้านนะครับคานหม้อน้ำบนล่างเนี่ยอันนี้คือเดิมสนิทเลยนะฮะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนไม่เคยมีการถอดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยอันก็มีการรับประกันหลังการขายแล้วก็มีการรับประกันโครงสร้างน้ำมันเครื่องอันก็เปลี่ยนฟรีตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันก็ทำฟรีระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างอันจัดการให้หมดนะครับก่อนที่จะมีการส่งมอบ Isuzu เนี่ยอย่างหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือจะเป็นในเรื่องตัวเพจถ้าเกิดอย่างตัวเพจของ Isuzu เนี่ยคุณผู้ชมจะอยู่ในตำแหน่งในลักษณะเดียวกันเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวเก่าดั้งเดิมหรือจะเป็นในส่วนของตัวปัจจุบันตอนนี้แต่ถ้าเกิดอย่างเรานับกันในส่วนของตัว MU-X ปัจจุบันเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นตัวก่อน Minor Change ซึ่งถ้าเกิดอย่างปัจจุบันมันมีออกมาปุ๊บตัวนั้นก็คือจะเป็นในโฉมของตัว อาร์ เอส นะครับไอเพจเนี่ยอันได้มีการสอนในการดูแล้วนะ ว่าถ้าเกิดอย่างตัวหมุดที่มันเป็นการยิงใหม่เนี่ยไส้ด้านในมันอะมันจะเป็นแบบวงกลม แต่ถ้าเกิดอย่างตัวหมุดที่มันยิงมาจากโรงงานเนี่ยเห็นไหมฮะไส้ด้านในเนี่ยคือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับอันนี้คือตัวหมุดเดิมๆเนี่ยคือมันสามารถดูจากตรงนี้ได้แต่บอกเลยว่าไม่มีไม่ไม่มีเลยดีกว่าไม่มีคนค่อยให้ความสังเกตกับในจุดตรงนี้นะฮะส่วนกำลังอัดนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวระบบส่งกำลังทุกอย่างก็คือปกติหมดอันนี้เนี่ยคือรถมันใหม่นะครับการใช้งานน่ะมันมีอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะครับแต่คราวนี้เนี่ยเราก็ได้มีการเก็บรายละเอียดปรับสภาพทุกอย่างหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเราต้องการให้ตัวรถเนี่ยออกมาเป็นในสภาพใกล้เคียงกับคำว่ามือหนึ่งมากที่สุดถ้าเกิดอย่างออกมือหนึ่งเนี่ยราคามาหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเพราะว่านี่คือตัวธรรมดาแต่ถ้าเกิดเป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี มันจะราคาขยับไปที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทแต่คราวนี้เนี่ยอันลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะมันจะมีการผลิตตัวพิเศษออกมาด้วยใครอยากดูตัว Ultimate ธรรมดากับตัว Ultimate แบบเป็นตัวพิเศษคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้และเดี๋ยวคลิปหน้าอันจะมาทำให้ถ้าเกิดมีคนอยากดูเยอะเดี๋ยวอันจัดการให้ในคลิปหน้านะครับส่วนตัวล้อเนี่ยถ้าเกิดอย่าง Ultimate เนี่ยมันจะใส่มาเป็นในขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ MU-X ตั้งแต่ The Onyx ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าดิสหลังดิสทั้งหมดแล้วตัวยางนี่จะไม่ใช่เป็นตัวยางเดิมนะครับอันนี้ก็คือจะมี การเปลี่ยนยางใหม่แน่นอนนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นใน แบรนด์ของ Bridgestone นะครับส่วนในเรื่องตัวผ้าบงผ้าเบรกจานบงจานเบรกทุกอย่างตรงนี้จัดการให้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างให้มาเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเราเทียบกับตัว อาร์ เอส เนี่ย ในราคาไล่เลี่ยกับตัวโฉมเนี่ยนะ สำหรับ อาร์ เอส เนี่ยตัวท็อปสุดคือมันจะเพิ่มมาอันนั้นคือปัจจัยหลักเลย กล้องมองรอบคันแต่ถ้าเกิดอย่างโฉมเนี่ยคือมันยังไม่มีกล้องมองรอบคันแต่มันจะมีตรงนี้มาทดแทนให้ก็คือตัวเลนกระจกด้านในเนี่ยจะมีการใส่มาเป็นตัว blind spot ทางด้านซ้ายและก็ตัวด้านขวามือนะครับฟิล์มมีการติดมาแล้วสำหรับอย่างตัวนี้แล้วก็คิ้วขอบกระจกชายด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมมือเปิดสี่บานเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ถ้าเกิดอย่างตัวในบานประตูเปิดด้านหน้าก็จะมีเป็นตัว Smart Entry นะครับบันไดโครงบันไดข้างทุกอย่างเดิมหมดแล้วก็ตัว rack หลังคามีการติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงฮะ ในส่วนของยางขอบประตูเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของเดิม นะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คนะตะเข็บด้านข้างทุกอย่างเดิมหมดนะครับเว้นระยะช่องไฟสวยงามแล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่นนะครับถ้าเกิดดำเนี่ยในส่วนของตัวรถพวกนี้มันจะเป็นพวกสีปราบเซียนถ้าเกิดอย่างของเดิมเนี่ย หรือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลรักษามาไม่ดีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้เป็นแบบเหมือนกับมือหนึ่งหรือเหมือนกับ original ออกมาให้ได้มากที่สุดอาจจะเป็นไปได้ยากคราวนี้เดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งตอนที่สองกันบ้างในเรื่องของตัวการนั่งเนี่ยคุณผู้ชม ถ้าเกิดอย่างเราจะขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน สรีระรูปแบบใดกับคนในครอบครัวเนี่ยมันจะมีตัวมือโหนด้านบนหนึ่งตำแหน่งแล้วก็จะมีตัวมือจับเสาบี ทางด้านซ้ายด้านขวามืออีกสองตำแหน่งอันนี้เราก็สามารถจับจากตรงนี้เหยียบบันไดข้างและก็เอาตูดเข้ามาแบบนี้ได้เลยนะครับมันอาจจะดูรู้สึกเหมือนแบบแคบๆนะเพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยในตำแหน่งเบาะตอนหน้าเนี่ยคืออันยังไม่ได้มีการปรับนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าอยู่ในลักษณะแบบนี้สำหรับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอันนั่งได้หรือไม่ตรงนี้คืออันนั่งได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติอันนั่งอยู่แบบนี้อันนี้คือในตำแหน่งของหลังตรงอันจะตึงหลังมากอันต้องมีการปรับเอนนิดนึง ให้มันอยู่ในท่าทางสรีระแบบนี้ เพื่อที่อันสามารถที่จะนอนแล้วก็พนักพิงศีรษะโดนกับศีรษะอันพอดีนะครับส่วนในตำแหน่งช่องแอร์เนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้าเราพอดีตรงนี้คือมันจะง่ายแล้วก็สามารถปรับระดับความแรงแอร์จากตัวด้านบนเพดานตอนนี้ได้เลยนะครับก็คือมันจะปรับตั้งแต่ในตอนที่สองแล้วก็จะเป็นตัวตอนที่สามคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง ในเก๊ะที่พักแขนตรงกลางเนี่ยมันจะมีช่องเสียบไฟมาให้หนึ่งรูอันนี้จะเป็นแบบสองรูนะ แต่ถ้าเกิดอย่างบางตัวที่เราเคยเห็นเนี่ยมันจะมีบางรุ่นที่ใส่มาเป็นแบบสามรูด้วยแล้วก็อีกสองช่องตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว ยู เอส บี แบบธรรมดา นะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างที่พักแขนตรงกลางอันนี้ก็มีเหมือนกันนะในตำแหน่งเบาะตอนเล็กนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไว้ถาดรองแบบนี้ส่วนตัวเบาะเนี่ยอันนี้คือยังเหมือนเดิมก็จะแบ่งออกมาเป็นหกสิบต่อสี่สิบแบบนี้ นะครับอย่างพวกไฟเพดงเพดานอะไรพวกนี้ก็จะมีในตำแหน่งที่ตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งไฟอ่านแผนที่ส่วนถ้าเกิดยังไงตำแหน่งที่สามเนี่ยมันจะเป็นในสายลีลาด้านข้าง นะครับอันนี้หันถือว่านั่งได้สบายเลยเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราหันหน้ามาคุยกันแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมนะพวกศีรษะเนี่ยอันก็เหลือเยอะช่วงหัวเข่าเนี่ยมันอาจจะดูรู้สึกอาจจะติดนะแต่ไม่ได้ลำบากอะไรในการขึ้นแล้วก็ในการลงนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตอนที่สองของเจ้า MU-X Ultimate นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเราสังเกตในส่วนตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะหนังนะคุณผู้ชมนะ มันจะมีบางตัวที่เป็นตัวพิเศษจะให้มาเป็นตัว อ่าภายในดำก็มีเหมือนกันแต่นั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการใส่เป็นตัว diffuser นะฮะก็คือตรงรุ่นของตูด MU-X ตัวโฉมนี้พอดีนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่จุด อันนี้ก็คือจะทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะครับเป็นของเดิมติดมาจากโรงงานนะไม่ใช่เป็นการมาใส่เพิ่มเติมยังไงนะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับเสาอากาศเนี่ยก็จะเป็นแบบครีบฉลามนะคุณผู้ชมแล้วก็บนหัวเก๋งด้านบนเนี่ยก็จะมีไฟเบรกตรงที่สามมาให้อีกหนึ่งหนึ่งดวงด้วยกันนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้คราวนี้เนี่ยตัวจุดเอกลักษณ์เลยสำหรับโฉมนี้นะ มันคือเป็นการเปิดปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้า นะครับ เนี่ยนะ จะเป็นการเปิดปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าสำหรับตัวเนี้ยอันนี้คือจุดเด่นๆเลยที่มันมีการใส่มาให้ที่เหลือเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกแอปพลิเคชันเพิ่มเติมขึ้นมาประมาณสองอย่างสามอย่างเดี๋ยวเนี่ยมาไล่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับพวกนี้คือใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ปรับระดับความสูงได้เหมือนเดิมแล้วแต่ในการถนัดของแต่ละท่านในการที่เราจะเป็นเจ้าของนะครับส่วนยางอะไหล่สำรองจะอยู่ด้านใต้ชุดเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ในฝั่งตำแหน่งขวามือตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างพวกรถ พี พี วี ที่มันเป็น ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยหรืออาจจะเป็น เอส ยู วี ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ย พวกนี้โอกาสที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหมมีแต่มันไม่ได้เยอะอะไรถึงขนาดนั้นเดี๋ยวจะลองอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายให้ดูก็คือในส่วนตัวด้านนอกระบบกันหนีบ อันนี้ก็คืออันเปิดไว้นะในกรณีที่เราจะปิดนะและโดนกับร่างกาย อันนี้นะ นี่คือตัวระบบกันหนีบของ MU-X นะครับซึ่งมันจะมีการติดตั้งมาให้คือมันไม่ใช่แค่เฉพาะ MU-X หรอกคุณผู้ชมมันจะเป็นเฉพาะตัวรถทุกรุ่นแหละนะครับที่ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับเพราะนั้นอย่างตรงเนี้ยถ้าเกิดใครที่อาจจะมีความเคืองแคงใจ หรืออาจจะยังไม่มั่นใจว่ามันมีการใส่ระบบตรงนี้มาให้หรือไม่อันนี้คือมีนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวด้านนอกทั้งหมดของ MU-X ตัว Ultimate เดี๋ยวต่อไปหันพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ มาครับเรามาดูภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวสีดำล้วน และก็อาจจะมีการตกแต่งเล็กน้อยเป็นเหมือนกับสีบรอนซ์ทองนะครับไอ้คอนโซลด้านหน้าเนี่ยคือมันจะเป็นการตกแต่งเหมือนวัสดุในการเย็บด้วยหนังนะและก็จะให้ความรู้สึกแบบนุ่มๆนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้นุ่มอะไรขนาดนั้นมาก ส่วนในตำแหน่งฝั่งซ้ายเนี่ย จะเป็นเก๊ะเก็บของมีให้สองชั้นแบบนี้นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ย MU-X มันไม่มีช่องใส่ซีดีมาให้แล้ว อยู่ในตำแหน่งเก๊ะด้านบนแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็สามารถเอามาใส่เป็นตัว ดี วี ดี ในการดูนงดูหนังอะไรพวกนี้ได้เลย นี่นะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเผื่อใครอาจจะไม่เคยเปิด หรืออาจจะไม่เคยเจอนะครับ ส่วนคราวนี้เนี่ยในตำแหน่งของจอทัชสกรีนเนี่ยตัวนี้มีอะไรบ้าง ในลำดับแรกเลยเนี่ยในเกรด Ultimate เนี่ย Navigator เนี่ยคือมีแน่นอนนะครับรถทุกประเภทนะคุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดเรามาดูในส่วนตัวจอทัชสกรีนปุ๊บ มี map หรือ Navigator หรือระบบนำทางเนี่ยแสดงว่าคันนั้นคือรถตัวท็อปนะครับ ส่วนในเรื่องของ location หรือสถานที่ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถมีการอัปเดตในซอฟต์แวร์ของตัวมันได้ หรือบางทีเราอาจจะสะดวก หรืออาจจะมีวันเวลาใดที่เราว่างสามารถเอาไปอัปเดตที่ศูนย์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนคราวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังคุณผู้ชม อันนี้ก็คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังนะ ถ้าเกิดอย่างเราเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ย เส้น guideline เนี่ยเส้นมันจะใหญ่มากนะ คือตรงนี้มันก็จะมีการเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือมันจะสามารถทำให้เรากะระยะในการเลี้ยวได้แบบง่ายขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะนะครับ ส่วนถ้าเกิดในระบบอีกหนึ่งอย่างที่เด่นๆก็คือจะเป็น Apple CarPlay กับตัว Android Auto ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถต่อกับบลูทูธก่อนในอันดับแรก แล้วถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราใช้เป็นตัว iPhone เนี่ย มันจะมีการเด้งไปที่ Apple CarPlay เลย แต่ถ้าเกิดเราต่อบลูทูธเป็นตัวระบบปฏิบัติการ Android เนี่ย มันก็จะเป็นไปอ่าเป็นตัว Android Auto เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คืออ่านทำให้ดูนะ โดยแบบคร่าวๆ วันนี้คือออปชันเด่นๆ ที่เราได้ดูกันมาในเจ้าตัวรุ่นของ MU-X ส่วนระบบปรับอากาศเนี่ยคุณผู้ชม อันนี้ก็คือจะเป็น Auto Dual Zone ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะฮะ ก็จะมีในส่วนของสีอุณหภูมิในการบอกทั้งฝั่งซ้ายสุดและฝั่งขวาสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งด้านล่างเนี่ย ตรงนี้ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag Power Outlet นะ อันนี้อาจจะดูแล้วมืดเป็นนิดหนึ่งนี่นะ Power Outlet นะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี กับตัว เอ ยู เอ็กซ์ ส่วนในฐานคอนโซลเกียร์เนี่ย พวกนี้มันจะมีการใช้ปุ่มกดเยอะกว่าเดิมนิดนึงหนึ่งเลยถ้าเกิดฝั่งซ้ายมืออันนี้คือ parking sensor นะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ตัวด้านหลัง ส่วนอันนี้เนี่ยคือ auto start stop นะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องมายุ่งกับมันหรอกนะ ส่วนฝั่งนี้อันนี้ก็คือจะเป็นตัว traction control ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นตัวช่วยลงทางลาดชัน นะครับ สามารถกดเปิดกดปิดการทำงานได้ แต่สองอันนี้อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว เบรกมือไฟฟ้ากับตัว auto brake hold แต่ถ้าเกิดอย่างของ MU-X เนี่ย สมมุติว่าเบรกมือไฟฟ้ามีการทำงานเนี่ย เราเลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งเกียร์เดินหน้าเนี่ยนะคุณผู้ชม เบรกมือไฟฟ้าจะไม่หายไปนะ ตรงนี้เราต้องกดในการยกเลิกการทำงานเองนะครับ auto brake hold นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดอย่างเราต้องการที่จะใช้งานเนี่ยคือต้องคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างเดียว คราวนี้เราย้ายกันมาอยู่ฝั่งใหญ่ ๆ ตรงนี้กันบ้าง ก็คือจะเป็นตัวพวงมาลัยนะครับ ให้มาเป็นแบบสี่ก้านนะคุณผู้ชมนะ multifunction ซ้ายมือเนี่ยมัลติมีเดียหมดเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันเยอะนะครับ ส่วนบล็อกตรงนี้เนี่ยสำหรับ สอง ปุ่มตรงนี้ที่จริง ๆ มันควรจะมีเนี่ย มันจะไปอยู่ในตัวระบบ four wheel หรือว่า โฟร์ ดับเบิลยู ดี แต่ถ้าเกิดเป็นตัว ทู ดับเบิลยู ดี อันนี้คือจะไม่มี มันจะเป็นแค่มัลติมีเดียตรงนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับด้านหลังพวงมาลัยก็จะมีเป็นตัว Paddle Shift ไฟหน้าเนี่ยออโต้ได้นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ปัดน้ำฝนนี่ก็ออโต้ได้ คราวนี้แหละ อันเนี้ยคือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะสับสนกับการใช้ MU-X ตัวนี้ก็คือจะควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางเรือนไมล์อย่างเดียวเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดู อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะต้องการใช้งานระบบต่างๆ เนี่ย ให้เราเลื่อนเมนูมาที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีเนี่ยมันจะมีหลายอย่างในการบอก แต่ถ้าเกิดอย่างตัวช่วยในการขับขี่เนี่ยมันจะอยู่ในเมนูที่เรียกว่า การตั้งค่าระบบช่วยในการขับขี่อ่ะอย่างสมมุตินะ อันนี้ระบบเปิดไฟสูงไฟต่ำอันนี้เราไม่ต้องมายุ่งกับมัน เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ อันนี้ต้องใช้ ระบบการเตือนการออกจากช่องเดินรถนี่นะ อ่ะอันจะลองอันอันจะลองปิดดูนะ อ่ะอันนี้ตอนนี้คือเปิดอยู่อ่ะอันปิดนะ ถ้าเกิดพอเวลาอ่านปิดการใช้งานปุ๊บไฟมันจะแสดงขึ้นมาแล้วมีคำว่า off เห็นไหมคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดอย่างพวกนี้ถามว่าเราอาจจะรำคาญใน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 การร้องของเสียงเซ็นเซอร์เนี่ย อันนี้คือเราก็ปิดได้ แต่ถ้าเกิดถามในส่วนตัวอันคิดว่าเปิดไว้ดีกว่านะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นการช่วยในการหลับในได้ได้ดีมากนะสำหรับตัวระบบตรงนี้ ที่เหลือก็จะเป็นตัว Blind Spot อันนี้ก็สามารถเปิดปิดจากในส่วนของจอตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ การใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมาก ส่วนใหญ่เนี่ยรถรัวรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่มันมีฟังก์ชันมากกว่าการที่เราเห็นตัว Navigator เนี่ย มันจะไม่ได้มีเป็นพวกแบบปุ่มกดอะไรเยอะแยะมากมายและมันก็จะมาในส่วนของตัวการใช้จากพวงมาลัย multi แบบนี้ ส่วนฝั่งขวามืออันเนี้ยนะคุณผู้ชมนะ ก็จะมีตัวเปิดแอร์ตอนหลังนะครับ กับเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า ถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยอันไม่ได้มีการล็อกตัวรถ เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้เลยนะ อ่ามันก็จะมีการร้องแจ้งเตือนเราแบบนี้ นะครับระบบไฟฟ้าเนี่ยคือมันจะมีการการการอัปเดตเยอะกว่าปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถกดปิดได้เลย แต่ต้องเป็นในกรณีที่รถไม่ได้มีการใช้ central lock นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน นะครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติเนี่ยในส่วนของตัวรถเนี่ยรอบคันเนี่ยมันจะมีการขึ้นโชว์แบบตรงนี้หมดสมมุติอย่างอ่านฝั่งนี้อันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะอันปิดประตูไม่สนิทมันก็จะมีการแจ้งเตือนอยู่ในตำแหน่งของจอกลางแบบนี้ส่วนคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะรถปียี่สิบเอ็ดเลขไมล์นะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลนะครับแล้วก็ด้านบนอันนี้ก็จะมีเป็นกระจกแต่งหน้าพร้อมกับตัวไฟออโต้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ตัวด้านขวามือนะฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากกระจกมองหลังตัดแสงนะครับแล้วก็พวกตัวเบาะในตำแหน่งคู่หน้าก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเนี่ยคือทั้งหมดของ MU-X ตัว Ultimate ในราคา หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเกือบล้านห้านะครับถ้าเกิดถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับมันมองกันว่ามันคุ้มนะเดี๋ยวคราวนี้เราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย จบกันไปอีกคันหนึ่งแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยในเรื่องตัวรายละเอียดเนี่ยอันว่ามันค่อนข้างไม่ ไม่ใช่สิมันครบบทจบเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคุณลูกค้าครับถ้าเกิดมันไปโดนกับคนที่ตรงสเปคหรืออาจจะเป็นคนที่ตรงตัวเนี่ยมันจะสามารถทำให้ตัดสินใจในการซื้อได้เลยเพราะว่าอย่างของเราเนี่ยมันมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยหนึ่งต้องมีการตรวจสอบถึงจะสามารถรู้ได้สองต้องมีการเช็คถึงจะสามารถแนะนำได้สามต้องมีการศึกษาข้อมูลถึงจะสามารถเอามาเปรียบเทียบให้ฟังได้ในคลิปวิดีโอแบบนี้สำหรับมือหนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเกือบล้านห้าวันนี้นะฮะ MU-X สามพัน Ultimate ปียี่สิบเอ็ด สีดำคันนี้อันขายในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นี้พอ นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดใดสามารถโทรติดต่อได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้อันแนะนำในเรื่องตัวดอกเบี้ยนะดาวสักประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังสวยหรือไม่งั้นเอาแบบนี้ มีรถมา turn อันยินดีรับ turn ทุกรุ่นให้ราคาที่สูงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและเดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ